สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมเป็นเหรียญเสมาขุดสระรุ่นแรกหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย องค์นี้เป็นแบบปลุกเสก 3 ปีนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำปีพ.ศ. 2541 จำนวนการจัดสร้างเนี่ย 2,000 องค์เท่านั้นนะครับ ปลุกเสกตั้งแต่ปี 41 ออกให้ทำบุญปี 44 นะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างฉลองมงคล 80 ปีของหลวงปู่หงษ์ในปี 2541 พร้อมกันนั้นเป็นการสร้างเพื่อหาทุนในการซื้อที่ดินปลูกป่าและสร้างแหล่งน้ำเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิด เจตนาการสร้างดีหลวงปู่หงษ์สุสานทุ่งมน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์จึงทำให้ผู้ที่อยากได้กันเป็นอย่างมาก เนื่องจากเหรียญชุดนี้หลวงปู่ตั้งใจทำและก็ตั้งใจสร้างมาก เริ่มตั้งแต่เจตนาการสร้างที่เป็นสุดยอดเมตตาของหลวงปู่ คือการสร้างเพื่อหารายได้ ซื้อที่ดิน สร้างป่าและขุดแหล่งน้ำเพื่อให้ได้เป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลาย อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้สืบอยู่ต่อไป เหรียญนี้ใช้เวลาปลุกเสก1 ปีเต็ม วัตถุมงคลชุดนี้เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่มีความตั้งใจสร้างเป็นพิเศษ ดังคำกล่าวที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า พระชุดนี้สร้างให้เป็นพิเศษดีกว่าทั้งหลาย ทำแล้วต้องช่วยชีวิตเขาได้ และในคราวพุทธาภิเษกได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์รอบๆมณฑลพิธี ตั้งแต่เริ่มจนจบพิธีนะครับ นี่ครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาด้านหน้านี่ก็จะปรากฏรูปหลวงปู่หงส์นั่งพับเพียบมือ จับเข่าซ้ายขวานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่นะครับ ก็จะปรากฏคำว่ารุ่นหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วต่อโค้ดณกำกับตรงนี้ก็คือเสก3 ปีนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะปรากฏว่าฉลองอายุ 80 ปีนะครับ องค์นี้สภาพสวยๆเดิมๆเลี่ยมตลับนาโนโกฝังเพชรซีแซดกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาองค์ละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักสอบถามมาได้เลยนะครับ